คำเตือน วีดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
อ่าฮะ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ตอนนี้ก็อยู่กับ เป็ดนะฮะกับเจ้าเสือ ตัวอ้วน ใส่แว่นถือซองนะ ไปเล่นเลยดีกว่าไป ฮะมีได้ 2,000 ไม่ใช่ปัญหา อยู่ 2,000 ไม่ใช่ปัญหา จัดไปขอก่อนเลยนะ50หมุนแรก
Nice.
75 บาท
Nice.
ไอเสือ จงพาให้พี่ร่ำรวยซะหน่อย
Yeah.
พาเฮียเป็ดรวยรวยหน่อยดิ ว่าพี่เสือจะพาเฮียเป็ด รวยหรือพาเฮียเป็ดร่วงนะฮะ ปาไปเลยโอ้โห ไม่ปาแบบ อ๋อมันสับหลอกมันสับขาหลอกพี่โอ้เรียบร้อยดีดอกนี้มา125 บาท พี่แตกแล้วเพิ่มเบ็ดฮะ8 บาท50หมุนเหมือนเดิมครับผมนะ
Nice.
เฮ้ยโอ้โหแกหล่อมากเลยก็รู้ว่าหลุดมาจากฟาร์มไหน ค่อนข้างจะหล่อเลยดูแกมองดูพี่แกมองอย่างมีเรศนัยมองอย่างมีเรศนัยไม่รู้ว่า จะให้เฮียเป็ดหรือเปล่า แนวดูมันยิ้มยิ้มยิ้ม ทิมตาแม่งเลย
Yeah.
ไอพี่เสือ
Nice.
เสือเราเพื่อนกันไง จำเป็ดไม่ได้เลย
Yeah.
โอ้โหอย่าให้เป็ดได้ขาดทุนขนาดนั้นอย่าพี่เสือ พี่เสือ
Nice.
เอาไงวันนั้นไงที่ร่วมกวนด้วยกันนะ พี่มีผมมาพี่เสือเร็ว เราเคยร่วมกวนกันต้องแจกนะพี่เสือ
Nice.
ไม่แจกมานี่ผมจะเรียกพี่หมาแล้วนะ ไป 1,900แล้วอุ้ยดอกนี้โอ้โห ขาดอีกสอง ขาดอีกสองไม่งั้นแบบว่า16คูณ10 1,600โอ้โห9แล้วกัน
Yeah.
ป่าไพ่เลยพี่เสือ น่ารักเลย ขอกำลังจากเสือหน่อยได้ไหม พี่เสือ เสือจ๋า เสือ เอาละฮะซองมา
Nice.
โอเควายมา2ตัวไม่ได้ใช้โอ้โหจากท่านเดี่ยว3เป็นไอเนี่ยทองอะ ทองค้ำแข็งอะ
Nice.
เฮ้ย หล่อมากเลยฮะดูพระรุตรงไหนจริง หล่อจริงๆ
Yeah.
เฮ้ย yes
Nice.
ส่วนให้เป็ดละโอ้ no เอาเรื่องแล้วไง เสือ ทำร้ายกันด้วยการไม่จ่ายเลยนะ อ่าดอกนี้180 บาทได้อยู่ ขอขึ้นเบ็ดร้อยสักทีว่าเผื่อฟุก กด1ทีเลย
Nice.
เห็นป้ากด1ทีแล้วมันมี ไม่ได้กำไรนี่มันขาดทุน เอากูปรับเบ็ดร้อยเข้าเฉยเลย มาดีมาดีโดเบ็ดร้อยผม comeback กันท่านผู้ชมบอกเลยผม bet ร้อย ผม bet ร้อย 3,000 ปืนบอกเลยว่าเฮียเป็ดปืน กด bet ร้อยทีเดียวแม่ง comeback โอ้ยอะไรวะเนี่ย ขอบคุณกับพี่เสือนะฮะผมนะสำหรับว่า แต่สำหรับน้องสำหรับให้ตังค์น้องเป็ดนะครับทำทุน เจ้านะเราคงต้องหนีแล้วล่ะพี่เสือนะเดี๋ยวเราคงต้องเจอกันใหม่นะ อยู่ดีปรับเบ็ดพันแล้วแตกเฉยเลยท่านผู้ชม เหี้ยโคตรเอาเลย ที่กำลังก็คิดจะเศร้าอยู่แล้ว เอานั่นไงมาอีกแล้ว200 200เมื่อกี้ก็กดเล่นไปซะหน่อย เล่น2ที
Nice.
1,100โอ้โหเรียบร้อย เสือให้รัวๆเลย เสือให้รัวขนาดนี้ขอเบ็ดร้อยแล้วพี่เสือ นะ
Nice.
โลภน้องโลภน้องโลภน้องโลภขออีกทีนึงโอเคครับผมโอ้โหสำหรับเสือก็แตกได้แตกดีไปเฉยเลย อย่างฟุกเลยท่านผู้ชมนะผมกดเบ็ดร้อยขึ้นเข้าเฉยเลย โอ้โหสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะใครไม่อยากพลาดคลิปของเฮียเป็ดนะฮะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไปด้วย ก็ใครที่อยากตามนะเดี๋ยวปักหมุดไว้ใต้คลิปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชื่นใจจริงเลยนะเสือให้ ขอบคุณครับลูกพี่เสือ บ๊ายบาย see you again.
Make it clap.